ลูกศิษย์ลูกหาครับเพิ่นเอามาถวายมาถวายให้พระอาจารย์ครับผม
ค่ะ
แนวแปลกก็คือว่าฝันแต่ละคืนคือยังฝันเกี่ยวแต่กับพระซั่นเด้
อืม
แล้วก็ซ้อนบ่เคยฝันซ้อนกันจั่งซี้จักเที่ย
อีกเป็นอาทิตย์จะบอกครับ
เออเป็นอาทิตย์เนาะ
ถ้าให้พระอาจารย์ถ้าให้พระอาจารย์จับคู่จะเป็นตัวใดเนี่ยครับ
คันมื้อแลงฝันอีกนี่ติฝันเห็นพระอีกมื้อแลงติ
ครับ
มื้อผู้ใดซื้อเลขบ่ติดแปดเลยติบ่มีถูก
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม อาจารย์ว่าคันซื้อผู้ใดซื้อเลขบ่มีติดแปดนี่บ่มีถือพระอาจารย์ว่าคันมีติดแปดนี่ไปเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละครับท่านผู้ชม
คันไผอยากมีดวงต้องมีเลขแปดไว้ก่อนเลยงวดนี้
แม่น
มันก็เข้ากับเลขอันนี้เพิ่น
เพราะว่าฝันเห็นพระ
เลขสูตรเพิ่น
อืม
สามแปดล่าง
อ๋อสามแปดล่างอ๋อเนาะ
ค่ะ
สามแปดล่างนี่
ฮะแปดสาม
แปดสามอ่ะ
อืมยายบัวแปดสามยายบัวนั่งอยู่ใกล้
ศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าสอง
โอ้แปดสาม
แปดสามสามแปดนะคันว่าซื้อเลขบ่มีบ่ติดแปด
แม่บัว เอามาอีกเนี่ย
งวดก่อนนี่คืนสุดท้ายฝันเห็นช้างแม่ลูก
เอา พาไปก็นั้น
นี่หยังก็ครับ
งวดก่อนนี่วะคืนสุดท้ายฝันเห็นช้างแม่ลูก
อ๋องวดก่อนงวดที่ผ่านมา
เออช้างแม่ลูกคันฝันเห็นช้างแม่ลูกคู่นั้นมันสิออก
อันนี้ก็เป็นเลขสูตรนะคะ
หกสี่กับเก้าสี่
อืมมันก็เป็นเก้าสี่เนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่นเป็นเก้าสี่
อ๋อฝันเห็นว่าสร้าง
มันฝันคืนสุดท้ายจังมื้อแลงจั่งซี้นี่
ครับ
ยามเช้ามาก็เลขออก
โอ้แสดงว่ามื้อแรกนี่คันพระอาจารย์ฝันเห็นพระอีกฟันธงเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
<laughs> จังว่าแปลกมันเป็นอาทิตย์ฝันเกี่ยวกับพระสงฆ์
ครับผม
เป็นอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ฝันทุกคืนทุกคืนเนาะนอนดึกก็ฝันคือเก่านอนตะเว็นก็ฝันคือเก่าอ้าวฝันเกี่ยวแต่กับพระซะเนาะวะ
ครับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นก็ว่าฝันเกี่ยวแต่กับผ้ามาหลายคืนแล้วครับเป็น
มันซ้อน
สี่คืนห้าคืนแล้วครับพระอาจารย์ว่าคันมื้อแลงนี่ฝันเห็นผ้าอีกคันผู้ใดบ่ซื้อติดแปดไว้นี่รับรองว่าบ่ถูกครับพระอาจารย์ฟันธงให้มีแปดแน่นอนแม่นบ่ครับพระอาจารย์
เป็นอาทิตย์พุ่นอ่า
นั่น
แสดงว่าสูตรนี่แปดสามนี่เน้นสุดบ่นี่ฮะบ่พระอาจารย์
อืม
ทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยค่ะเจ็ดสามแปดสามเก้าสามมาสั่นมีแปดก็คือเด่นแปดสามเนาะนี่เนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสูตรคิดคำนวณนะคะ
ฝันดี
ของพระอาจารย์เพิ่นน่ะ
แต่ว่ามันสิเข้าบ่ซั่นล่ะ
แต่เก่าความฝันอาจารย์มันแม่นๆครับ
ฝันเนี่ยดีครับเป็นพระอาจารย์
ฝันน่ะดีฝันเห็นแต่พระเนาะ
กันเคยเขามันก็เขาแล้วครับพระอาจารย์
ฝันดีความครับฝันเห็นพระเนาะครับเนาะ
ฝันเห็นพระนี่ แล้วเก่านี่บ่พลาดจักเที่ย แปด
อืมมันเอียงต้องเอียง
จะเป็นจะเป็นจับก็คือ
เลข มีแปด
บ่ กันว่ามีแปดน้ำนี่ สิมาข้างล่างเนาะ
อืม
ข้างล่างนี่แปดสาม ที่ ไปเข้ากับสูตร
อืมเขากับหวยคำนวณ อาจารย์คำนวณ ครับผมวันนี้พอเที่ยงเองเดินทางมาครับคือเก่าครับท่านผู้ชมกับทีมงาน
การ
ปิดตาไว้ปิดตาไว้
หมู่พวกเพื่อนเชิงฝูงครับผมจะเป็นคนกาฬสินธุ์ก็จะเป็นแห่งลุงเรื่องครับผมพอแห้ง
อืม ปิดตาไว้
มาน้ำกันครับวันนี้กับบุญธรรมนำโชคหรือว่าเจ๊ตัง
ไว้มันเห็นหมู่มันจังว่า
คนภูไทยครับผมพอเที่ยงมักจะไปหลงเอื่นแต่ว่าเจ๊ตังคนเดิมเนาะอ๋อใส่เบิ่ง ครับ
<laughs> เจ๊ตังคนเดิม
โอ้ เห็นบอกครับท่านผู้ชมไทยไกลบ่ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะติว่าอาจารย์ครับผม ครับ จากนั้นกับบุญธรรมนำโชคครับอยู่พูนบุญธรรมนำโชคยืนเอกชันอยู่พุ่นละครับผม
สวัสดีครับ
พากันมานี่คือทีมงานครับผมทีมงาน กลุ่มของ ช่องสตาร์ด้าชาแนลหรือว่าเฮงรุ่งเรืองแล้วก็เจตังคนภูไทยครับผม
เอา บัตรเรียกความฝัน อันนี้เด้
ค่ะ จะเปล่าค่ะพระอาจารย์ไว้หันก่อนค่ะ
เอาครับเอาอีกโลดครับเอา
เพิ่นยังบ่ทันได้ นั่นอยู่
ลองฟังแล้วน้ำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะพอ
สำหรับ
ของ
เฮงเนาะ
ใครนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเพียง
อาจารย์หกหกหนึ่งเพิ่น อาจจะเป็นโชคลาภของเฮา
กับบ่แน่เนาะ
เพราะว่าเฮา
ตัวเลขนะคะที่เจ๊
พอเฮงเนาะ
เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะมีหยังดีๆก็มาเว้าสู่กันฟัง
ตังให้ท่านผู้ชมดูนะคะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมนะคะก็ถือว่า
จะใช้วิจารณญาณในการรับชมพร้อมนะครับ
ถือว่า
การรับชมรับฟังก็ใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ
ได้เข้ามาชมตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ที่เป็นความเชื่อของ แต่ละบุคคลนะครับเนาะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะก็สามารถ
ใช้วิจารณญาณเอานะครับ
เสี่ยงโชคลาภฉลากกินแบ่งรัฐบาล
อืมคลิปวิดีโอทุกคลิปที่เรา
ครับผมเพราะว่ายังพอเที่ยงเดินทางมาทางกาฬสินธุ์ครับผม
วันนี้จะมา กราบพระอาจารย์นะคะจะมาถามความฝันของพระอาจารย์หกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
บ่แม่นเอาแต่หวยสูตรคำนวณอย่างเดียวครับจะมีความฝันเป็นความฝันของอาจารย์อีก เพราะว่าความฝันก็เคยเข้ามาหลายครั้งเหมือนกันครับท่านผู้ชมก็เลยอยากลองลองเอาความฝันไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเบิ่งครับว่าอาจารย์ฝันดีหรือฝันแนวใดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเพื่อจะได้โชคลาภอีกทางหนึ่งลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมลองเบิ่งครับไปเลยครับไปติดตามครับอาจารย์เพิ่น แปลความฝันให้ฟังเลยครับท่านผู้ชม ครับผมท่าน พระอาจารย์ฝันจังไหนเนี่ยครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยครับผม
อืม ถ้าเฮ็ดเลขสูตรมากก็ นวลฝันดีอยู่แหล้ว
ค่ะ
ฝันมาเป็นอาทิตย์หนึ่ง ฝันแต่เรียงเก่า ฝันเห็นแต่พระผู้ใหญ่เหรอ พระ พระหลายเด้ พระ ครูบาอาจารย์ หลาย ฝันเห็นพระหลาย เรียกว่าเลขมันอยู่ว่าเป็นแปดว่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นพระ พระสงฆ์เฮานี่นะบ่พระพุทธรูปเด้ บ่พระอันขลังเลย
อ๋อเป็นพระเป็นพระ
พระสงฆ์
อ๋อพระสงฆ์ครับผม
พระคน
ครับ
เป็นครูบาอาจารย์ เห็นหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่กันหลาย
ครับผม
มันแปลกอยู่หม้องกัน ฝันซ้ำมือซ้ำมือนะ ฝันมาเป็นอาทิตย์เลยนะ
ฝันต่อกันจักมือค่ะ
ห้าหกมื้อนะ ห้าหกมื้อแต่ฝันมัน
อืม
พระนี่หลายเป็นร้อยคนละ เป็นร้อยสองร้อยคนละพระ
ฝันฝันนี่บ่บ่ซ้ำองค์เก่าแม่นบ่ครับ
มี บ่ซ้ำองค์เก่าแต่ว่าหั่นฝันเห็นพระพระสงฆ์คือเก่า
อยู่ในบริเวณใดคะพระอาจารย์
อยู่วัดเพิ่นนั่นแหละ
บ่แม่นวัดเฮาแม่นบ่ค่ะ
อืม
บ่ ฝันเห็นหลวงปู่นั่นก็อยู่วัดหลวงปู่นั่นฝันเห็นหลวงปู่นี่ก็อยู่วัดหลวงปู่ บ่ได้อยู่ในวัด
ค่ะ
ผ่านมาเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก ฝันเห็นอาจารย์วัน นี่แหละ
ครับผมกับพระอาจารย์กับฝันเห็นพระอีกคือเก่าบ่ครับผม
อ่า ฝันเห็นพระอีกเก่าเมื่อคืน
อืม
ค่ะ
แต่ว่าหันอยู่นำ ที่ยังอยู่ในวัดนี่แหละ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นอีก ซึ่งพระรุ่นเดียวกันซึ่งพระ ครูบาอาจารย์เนี่ย เอาฝันเห็นแต่พระ อันฝันต่องวดนั่นฝันเห็นแต่รถตู้เนาะขับรถตู้ ลงไปทงหน้าแล้วก็ถอยขึ้นมา
อืมรถตู้มีหมายเลขทะเบียนบ่ครับพระอาจารย์
เลขทะเบียนเงินหนึ่งห้าศูนย์หก
อ๋อจะเป็นรถ
เลขทะเบียนหนึ่งห้าศูนย์หกเป็นรถตู้
เป็นรถตู้
ขับลงไปทงหน้าทาง
ค่ะ
แนวขึ้นมาก็ถอยขึ้นมาเลยเนาะ
หนึ่งห้าศูนย์หกเนาะ
ตอนขับเดินหน้าตอนขึ้นมาก็ถอยหลังขึ้น
ถอยหลังขึ้นมาเลย
หนึ่งห้าศูนย์หกค่ะท่านผู้ชม
ฝันแต่
อืม
ตอนต้องงวดนะ หลังจากหันว่ากับมิตรฝันมิตรพระเนี่ยนะ
ครับผม
ที่สำคัญเราก็ฝัน
อ๋อครับ
ฝันเห็นแต่พระสงฆ์
คันฝันเห็นพระนี่ต้องต้องแปลว่าแนวใดครับอาจารย์
ส่วนหลายนี่ตาม ไอ้สิ้นของ ข่อยก็คือแปดเนาะ
อืมคัน
ตีเป็นเลขแปดอย่างเดียวเลยฝันเห็นพระ
อ๋อ
พระสงฆ์
ครับส่วนมากแม่นอยู่ครับก็
มาสูงเนาะค่ะ
อืมวันพระพุทธรูป
เนาะ
ฮะ
ก็ส่วนมากก็จะก็จะเป็นเลขแปดหลายเนาะ
มีแปด
พระสงฆ์
อย่างอย่างที่ที่เฮาพากันเดินทางไปหรือว่าไปพบความฝันหลายๆสถานที่นี่จะเห็นเลขแปดหลาย
แปดกับ แปดกับเก้าอยู่บ่ค่ะพระอาจารย์หรือว่าเน้นแปดซื่อๆ
มีแต่พระสงฆ์ไหม
อืม
คันพระสงฆ์นี่ส่วนหลายสิเป็นแปด
อืมพระสงฆ์เป็นแปด
จะเป็นแปด
เลขตัวเลขมงคลเลขโชคลาภเป็นแปดค่ะท่านผู้ชม
ครับผม เนาะ
ค่ะ
สิเป็นเลขแปด
เลขแปดนี่มาแห้งเด้เลขแปดเลขห้าเลขศูนย์นี่มาแห้ง
เข้าไปหาเข้าก็ได้หลายหม่องเนาะพอเทิงเนาะ
แม่น
นะคะ
อย่างยายบัวฝันคือกันกับฝันว่าปิงจับมือจังซี้นะ
นี่ อันนี้ก็มาหลายช่องนะคะท่านผู้ชม
ปิงมันแปดติ
แม่นปิงกับแปดบัดนี้พี่สาวเพิ่นก็ฝันคล้ายๆกันปิงจับขาแต่ว่ามันมือเป็นขาก็มีแปดอีก
มีโชคแล้ว อันข่อยฝันจั่งซั้นนี่ถูกเลยแล้วเลย
โอ้แม่นบ่ครับอาจารย์
ฝันว่าปิงเกาะเคยฝันฝันอยู่นี่ล่ะปีใดบุมันออกอิหยังวะสามแปดเจ็ดนี่ล่ะ
สามตัวเลยบอกค่ะออกสามตัว
ถูกทั้งสามตัวเนาะ
อืม
ฝันว่าปิง